วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งก้าวสำคัญของระบบขนส่งมวลชนไทย กับการเปิดตัว BTS สายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนยกให้เป็นโปรเจกต์ที่เปลี่ยนหน้าเมืองกรุงเทพมหานคร ไปตลอดกาลเพราะไม่ใช่แค่การเพิ่มเส้นทางรถไฟฟ้า แต่คือการยกระดับเมืองทั้งระบบ ทั้งการเดินทางการใช้ชีวิตเทคโนโลยีอัจฉริยะและการเชื่อมโยงย่านต่างๆ ให้กลายเป็นมหานครที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประสบการณ์การเดินทางบน BTS สายใหม่นี้ในแบบละเอียดสุดๆ และเจาะทุกมุมที่หลายคนยังไม่รู้ ว่าทำไมรถไฟฟ้าเส้นนี้ถึงถูกขนานนามว่าเป็น สายที่อนาคตของกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร ก่อนอื่นต้องพูดถึงบรรยากาศตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงสถานีใหม่ ถ้าคุณเคยชินกับบรรยากาศของ BTS แบบเดิมๆสถานีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข้ามาอยู่ในเมืองอนาคตแบบหนังไซไฟ ดีไซน์ของสถานีถูกออกแบบให้มีความโปร่ง โล่งใช้โทนสีใหม่ที่ทันสมัยและหรูหรากว่าเดิม ทุกพื้นที่ของสถานีติดกระจกนิรภัยแบบพาโนรามาทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาอย่างเต็มที่ ให้ความรู้สึกทันสมัยปลอดภัยและสบายตาแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรถไฟฟ้าของไทย พอเดินเข้าสู่ด้านในจะรู้สึกได้ทันทีว่าเทคโนโลยีใหม่ถูกนำมาใช้แบบจัดเต็ม ตั้งแต่ระบบจดจำใบหน้าในการผ่านประตูโดยไม่ต้องแตะบัตรหรือสแกนมือถือ เพียงเดินผ่านประตูเข้าสถานีระบบก็ตรวจจับอัตโนมัติและตัดค่าโดยสารแบบไร้รอยต่อ เพิ่มความรวดเร็วลดเวลาการรอคิวและช่วยให้ผู้โดยสารกว่าแสนคนต่อวันไหลผ่านได้อย่างสะดวกที่สุด นี่คือหนึ่งในระบบที่หลายประเทศยังไม่ได้ใช้ในวงกว้าง แต่กรุงเทพมหานครกลายเป็นเมืองแรกๆที่นำมาใช้จริงแบบครบระบบ เดินไปที่ชานชาลาสิ่งแรกที่หลายคนประทับใจคือความเงียบของขบวนรถ BTS รุ่นใหม่เพราะนี่คือรถไฟพลังงานไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่ลดเสียงมอเตอร์ลงมากกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ทำให้การรอรถและโดยสารมีความเงียบสงบกว่าเดิมมาก อีกทั้งยังใช้ระบบล้อรุ่นใหม่ที่ลดแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้การเดินทางราบรื่นแม้ในความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นของสถานีรุ่นใหม่คือเทคโนโลยีควบคุมการจราจรอัจฉริยะ ทำให้รถแต่ละขบวนสามารถเดินทางได้ถี่ขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณไม่ต้องรอรถนานเหมือนเมื่อก่อน เพียงแค่ไม่กี่นาทีรถก็พร้อมรับคุณแล้ว เมื่อก้าวเข้าสู่ตัวรถสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างและหรูหราที่ต่างจากรถไฟฟ้าเดิมอย่างมาก ภายในตกแต่งด้วยไฟแบบเลดโทนอบอุ่นละมุนตาทำให้บรรยากาศภายในรู้สึกผ่อนคลาย เบาะนั่งที่ใช้วัสดุใหม่รองรับสรีระดีขึ้น พื้นที่ยืนถูกออกแบบให้มีช่องทางเดินกว้างขึ้นเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ราวจับออกแบบใหม่ให้เข้ากับสรีระมากกว่าเดิม ไม่ลื่นมือจับแบบซิลิโคนกันกระแทกช่วยลดความเมื่อยล้าในการยืนได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ หน้าต่างบานใหญ่ให้ทัศนวิสัยกว้าง เห็นวิวเมืองกรุงเทพมหานครในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไฮไลท์อีกอย่างของขบวนรถรุ่นนี้คือหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาดใหญ่ที่ติดตั้งตลอดทั้งขบวน ใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกับรถไฟฟ้าญี่ปุ่นและสิงคโปร์ แสดงข้อมูลทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ทั้งแผนที่เส้นทางเวลาเดินทางการเปลี่ยนสายเชื่อมต่อ และระบบแจ้งเตือนต่างๆที่แปลภาษาได้หลายภาษาสามารถปรับขนาดตัวอักษรให้เหมาะกับผู้สูงอายุได้อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่คิดถึงผู้โดยสารทุกกลุ่มอย่างแท้จริง เมื่อขบวนรถเริ่มเคลื่อนตัวคุณจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลที่แตกต่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นช่วงออกตัวเร่งความเร็วหรือเบรกระบบการสั่นแบบใหม่ช่วยให้ร่างกายไม่โคลงเคลงเหมือนรุ่นก่อน การเดินทางจึงสบายขึ้นมากสำหรับผู้สูงอายุ เด็กหรือคนที่ต้องการทำงานระหว่างทาง เพราะในรถยังมีปลั๊กชาร์จ ยู เอส บี ซี ทุกจุดและสัญญาณ Wi-Fi ความเร็วสูงตลอดทั้งเส้นทางเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถทำงานดูหนังหรือฟังเพลงได้โดยไม่สะดุด อีกหนึ่งจุดที่น่าตื่นเต้นของ BTS สายใหม่ คือเส้นทางที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมย่านสำคัญของกรุงเทพมหานคร เข้าหากันอย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะเป็นย่านธุรกิจใหม่ศูนย์การค้าขนาดใหญ่แหล่งท่องเที่ยวรวมถึงย่านชุมชนที่ไม่เคยมีรถไฟฟ้าผ่านมาก่อน ทำให้ผู้คนในย่านเหล่านั้นมีโอกาสเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้นอย่างมาก การเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงลดลงเหลือไม่กี่นาที ช่วยลดปัญหารถติดที่เป็นปัญหาหลักของกรุงเทพมหานคร มานานหลายสิบปี ความสำคัญของ BTS สายใหม่นี้ไม่ได้จบแค่การเดินทางสะดวกสบาย แต่ยังช่วยขยายศักยภาพของเมืองด้วย เพราะเมื่อรถไฟฟ้าเปิดเส้นใหม่ มูลค่าทางเศรษฐกิจของพื้นที่โดยรอบก็เพิ่มขึ้นทันที ทั้งการลงทุนใหม่โครงการที่อยู่อาศัยอาคารสำนักงานร้านค้าและบริการต่างๆ เกิดขึ้นตามแนวรถไฟฟ้าช่วยให้เมืองเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีทิศทาง นี่คือสิ่งที่หลายประเทศพัฒนาแล้วใช้เป็นกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนเมืองให้เติบโตอย่างยั่งยืน และวันนี้กรุงเทพมหานครก็เริ่มใช้แนวทางเดียวกัน แม้จะเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่แต่ BTS สายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ระบบขับเคลื่อนใช้พลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการปล่อยคาร์บอนและใช้เทคโนโลยีรีไซเคิลพลังงานเบรกเพื่อส่งพลังงานกลับเข้าสู่ระบบ นอกจากนี้พื้นสถานียังใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทนทานและปลอดสารพิษภายในสถานีมีระบบกรองอากาศคุณภาพสูงที่ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ผู้โดยสารสามารถหายใจได้สะดวกและปลอดภัยกว่าเดิม เดินต่อไปตามสถานีจะพบกับอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่หลายคนรอคอย คือระบบบอกตำแหน่งรถไฟด้วย เอ ไอ ซึ่งจะคำนวณสภาพการจราจรบนรางวิเคราะห์ความหนาแน่นของผู้โดยสาร และปรับความถี่ของรถแบบอัตโนมัติ ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งด่วนหรือช่วงกลางวันก็ยังลื่นไหลไม่ติดขัด คนที่เคยต้องยืน